จากแปลงพลัดไปแลสุราษฎร์นะครับนี่จัดงานฉลองครบรอบ 29 ปีโคออปนะครับนะ จัดเต็มทั้งกิจกรรมเสริมการค่ายและการแสดงบันเทิงทุกค่ำคืนครับ โดยระหว่างวันที่2ถึง13 พฤษภาคมนะครับที่สหกรณ์โคออปสุราษฎร์ธานีมีการจัดงานฉลองครบรอบ 29 ปีอย่างยิ่งใหญ่นะครับโดยเปิดให้ประชาชนรวมช้อปสินค้า ถูกใบเซ็ตในมูลค่า 100 บาทนะครับและคูปองสะสม 1 ใบสะสมครบ5ใบสามารถนำมาแลกรับสิทธิ์ลุ้น2รางวัลต่อนะครับได้แก่ลุ้นรางวัลทั่วไปเครื่องใช้ไฟฟ้ารางวัลใหญ่เนี่ยอีกด้วยรายการรางวัลใหญ่นะครับอีกครั้งหนึ่งในวันสุดท้ายของงานโดยผู้ที่เข้าร่วมกับเพียงกรอกชื่อที่อยู่นะครับหมายเลขตัวทับลงในคูปองนะครับใครไปเที่ยวนี่ได้ลุ้นโชคกันด้วยนะครับ
งานนี้ก็จัดขึ้นภายใต้แนวคิดส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก แล้วก็คืนกำไรสู่สมาชิกสหกรณ์พร้อมมีการเพิ่มซีซั่นด้วยการแสดงสดจากศิลปินชื่อดังในทุกค่ำคืนค่ะเช่นในวันที่ 7 พฤษภาคมนะคะก็จะมีนั่งลุงนองเดียว วันที่ 8 พฤษภาคม เป็นการแสดงของรัชโยปฐาสไปร์11 พฤษภาคมมีบาวี แล้วก็วันสุดท้าย 13 พฤษภาคมก็ปิดงานด้วยการแสดงจากวงไมมอมแมมค่ะงานนี้นะคะไม่เพียงแต่ว่าจะส่งเสริมการจับจ่ายใช้สอยในชุมชน แต่ว่ายังเป็นการสร้างพื้นที่ให้ครอบครัวและก็นักท่องเที่ยวได้มาพักผ่อนและก็มาทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ตลอดจนเป็นเวทีให้ศิลปินท้องถิ่นและก็ระดับประเทศเนี่ยได้มาแสดงศักยภาพกันด้วยนะคะก็ไปเที่ยวกันได้นะถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนี้ที่โคออปสุราษฎร์ธานีค่ะ